Open an oyster. Schauen wir mal. Let's see.
Gucken wir.
Mal probieren.
มาดูกันค่ะ ว่าเราจะแกะหอยได้หรือเปล่า มาดูกันนะว่าเราจะได้กินไหมวันนี้ โอ้ ได้แล้วค่ะ
Oyster.
นี่ หอยหอยหอย มากินหอยนางรมกันค่ะ มาดูกันนะ นี่ตัว หอย
Let's see, ne?
ค่ะ หอยนางรม
กระเทียม
ใส่กระเทียมลงไป
Lemon.
บีบมะนาว ใส่น้ำพริกเผา พริกเผามันเหนียวเหนียวหน่อย ฟึบ
ฟึบฟึบ
ฟึบ โอ้ยเสียงดัง
Oh.
แล้วก็ใส่ซีอิ๊วนี่ค่ะ
Okay.
มาดูกัน
Mal probieren.
มาดูกันว่าจะรสชาติเป็นยังไง เป็นไงคะ
อร่อย
ยะ อร่อยไหม โอเค ค่ะ มากินหอยนางรมค่ะ มาลองเบิงค่ะ ว่ามันสิเป็นยังไงมา อันนี้ใส่กระเทียมลงไปแล้วค่ะ แล้วเราก็จะบีบมะนาวใส่ เราก็จะใส่ แล้วก็น้ำพริกเผา ใส่น้ำพริกเผาลงไป อยู่นี่ไม่มีกระถินนะคะ เราก็กินกะหล่ำแทน เพราะว่ามันกะเหมือนกัน ก็ใส่พริกน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป นี่เราก็เพิ่งจะกินค่ะ แล้วเราก็ที่ขาดไม่ได้คือหอมเจียวเนาะ ใส่ลงไปค่ะ มาดูกันว่ามันจะอร่อยไหม จะใช้ช้อนหรือจะทำแบบนี้ได้ คำมามิด
ช้อน
ช้อน มากินน้ำกันนะคะ พอกินได้ค่ะ
อร่อยไหม
<laughs> โอเค
<laughs> โอเค
ได้รู้รสชาติ หอยนางรมแล้วค่ะ
ชวบชวบหมดแล้ว
ค่ะ หมดแล้ว เหลือแต่เปลือกหอย
It's okay.
แล้วก็พวกนี้ค่ะ มีหอย6ตัวกินคนละ3ตัวก็โอเคค่ะ ก็เราได้ลองแล้วว่ารสชาติเป็นยังไงก็โอเค ค่ะ สวัสดีค่ะ